นี่ครับ ตะขาบครับผมขี้เข็บ เตือนนะครับ เวลาหน้าฝนครับสิมีขี้เข็บเกาะอยู่ เสื้อผ้ามุมอับแนวนี้ครับ นี่ครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งครับอยู่นี่ขี้เข็บแดงใหญ่ตัวนี้ตัวหน่อยครับ เวลา หน้าฝนนะครับ ขี้เข็บสิมักอยู่แนวนี้อับอับ ตัวนี้ขี้เข็บแดงใหญ่ครับผม ฝาก เอฟ ซี นะครับ อย่าไปไกลพี่ นี่ครับ เห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว นี่ครับขี้เข็บแดงครับ <coughs> เวลาหน้าฝนนะครับ มันจะอยู่แนวนี้ นี่ครับ ขี้เข็บแดงไงครับ เตือน เอฟ ซี นะครับ เวลาหน้าฝนครับ หน้าฝนจะมีขี้เข็บแนวนี้
วัว มันกัดมือวะ
คัดครับ นี่ครับ สองตัวครับ อยู่ในตอเดียวครับ ตัวใหญ่แห้งครับ
กระเบิ งป้างว่าเบิง กินไปละอ้าอ้าแม่มันกิน
งานนะ